ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางพี่บ่าวเมืองใต้นะครับ FC ครับผมโค้งสุดท้ายนะฮะครับผมวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับวันนี้นะจะได้กินหรือเปล่านี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมครับถูกจนมีร้านเป็นของตัวเอง ถูกจนมีรถถูกจนมีบ้านนะครับ FC ครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพี่บ่าวเมืองใต้นะครับว่า ลูกชายที่เสียไปแล้วนั้น มาย้ำตัวเลขให้หรือยังนะครับเนาะครับ แนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมอย่าลืมนะครับวันที่ 18 นะครับผมทำบุญร้านนะฮะร้านพี่บ่าวนะครับ FC ครับผมวันที่ 18 ช่วงเช้านะครับ สามารถมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีกันได้นะครับ เขตหนองหานนะครับ ออกจากหนองหาน1 กิโลนะครับ ผมบ้านเชียงงามนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพี่บ่าวครับผม ครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผม
วันนี้ทางช่องก็จะ มาย้ำโค้งสุดท้ายของพี่บ่าวนะครับว่า ลูกชายเนี่ยมาย้ำหรือเปล่านะครับผม นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่บ่าวครับผมอยากจะทราบวันเวลาที่เราจะทำบุญกันนะครับ ผมจะทำบุญวันไหนครับพี่บ่าวครับ
พี่บ่าวจะทำบุญครบรอบ100 วันนะครับ ให้ลูกชายวันที่18นะครับ
โอ
18 กุม้ภานะครับ คือ
18 กุมภา
ครับผมจะ ทำบุญที่อุดรเนี่ยครับแล้วก็จะทำที่นครด้วยนะครับ
ครับ
โดยที่นครก็ใช้หญ้าครับทำให้ แต่ที่นี้พี่บ่าวก็จะทำเองนะครับที่
อืม ครับผม
แล้วก็วันที่18ก็อย่าลืมนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับผม
ที่ร้านเจ๊ดำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ
เจ๊ดำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ทางไปบ้านเสียงาม อยู่ร้านอยู่ตรงกับป้ายบ้านเสียงามเลยครับผม
ครับ อืมครับผม
ครับผมวันนั้นเราก็มา ทานมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวกันได้นะครับเลี้ยงฟรีนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ ของที่ว่าเตรียมไว้นะครับผม้
โอ ครับ คือพี่บ่าวจะทำบุญ
บุญแล้วก็เลี้ยงไปด้วยนะครับ
ทำบุญ100 วันให้ลูกด้วย
ครับผมแล้วก็เลี้ยง
โอ้สัตอ่า
แขวนกับ FC เลี้ยงทุกคนนะครับผม
โอ้ครับ
แล้วก็จะ เป็นการเปิดร้านโปรโมทร้านไปด้วยนะครับ
โอ
ให้คนในห้ นองหานใน
เขต
หนองหานในเขตหนองหานเราใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะ ไปทงไปเที่ยวนะครับ ใครไปคำชะโนดไป
ครับ
วัดสิริพรอะไรนะครับ ก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับลองมา
กินฟรี
วันนั้นกินฟรีครับผมกินฟรี
กินฟรีนะครับผม ครับทีนี้ผมจะขอสอบถามแทน FC พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ที่ถามมานะฮะว่าพี่บ่าวเนี่ยถูกจน ซื้อบ้าน ซื้อรถเปิดร้านเป็นเงินสดนะฮะ ถูกบ่อยแหละครับ หรือว่ายังไงครับหรือว่าถูกทีเดียวครับผมหรือว่าถูกสะสมมาแล้วเก็บอย่างนี้ครับ
ผมถู
ไขข้อสงสัยนะฮะ
กสะสมมาแล้วครับ ผมเก็บเอาครับ
โอ้ถูกสะสม
ผมก็ ผมก็ถูก ไอ้ บ่อยแล้วก็ผมถูกกับข้าวกลางวันด้วยครับผมก็สะสมมา
โอ้ครับผม
กับข้าวกลางวันก็คือทุนของผมนะครับ
ครับ
กับข้าวกลางวัน
อ๋อคือสมัยที่พี่บ่าวทำงานอยู่พี่บ่าวก็ถูกสะสมสะสมมาเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับที่มาถูกหนักๆก็คือช่วงที่ขอโทษนะครับผมช่วงที่ลูกชายเสีย
เสียแล้วครับผม
แล้วลูกชายก็เลยมาเข้าฝัน
ครับผม แล้วมา
ช่วงที่
ถูกหนักที่ผมถูกหนักที่สุดที่ออก519ครับผมนั่น
ครับ สามตัวเลย
3 ตัวเลยว่านั้นถูกหนักกว่าเพื่อนครับผม
ครับอื
แล้วก็มาอ้วนล่าสุดผมก็ถูก
ม
ไม่กี่บาทครับผมถูกน้อยครับไอ้411ว่าผมคิดว่ามันเลข
ครับ ครับ
บ้าอะไรครับผมก็เลย ซื้อน้อยๆครับผม
<laughs> เออ
ซื้อไว้สนุกสนุกนะครับ
ครับ ก็ถือว่าตามสถิติเก่านะครับ FC ครับผมสถิติเก่าพี่บ่าวเนี่ยถูกติดกันเนี่ยกี่งวดครับ
สีวดครับผม
สี่งวดนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับสำหรับ FC นะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะสี่งวดนะครับผมแต่ว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะพี่บ่าวเนาะ
ครับมีข้าวมีหลุดเหมือนกันนะครับก็ให้
ครับ
FC ไว้พิจารณานะครับผม
ครับ
ก็เหมือนกับว่าแนวทางนะครับตามที่เขาบอกกัน
ครับ อืม
มือเรามือทำรวยนะครับ
ครับ
หวยก็ทำจนเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการ
ครับผม
เลือกซื้อเลือกหานะครับผม
ใช่ครับผม
เราอย่า ไปหลงระเริงกับมันได้มาเราก็ต้องเก็บนะครับเงินเก็บไว้ทำโน่นทำนี่นะครับผมก็ได้มาผมก็เก็บนะครับจ่ายบางส่วนทำบุญบางส่วนนะครับ
ครับ ก็ ครับผม โอ้เป็นเงินเทวดาเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเงินที่เทวดาเงินที่ว่าเราได้มาโดยง่ายมันก็จะเสียไปโดยง่ายนะครับผมเราก็ต้องเก็บต้องรักษา
เอาที่ ใช่ ครับ ต้องมีสตินะฮะต้องมีสติเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ใช่
เป็นแนวทางเอาทีนี้เราจะเข้าเรื่องตัวเลขเราแล้ว
ครับผม
นะครับผมตัวเลข ลูกชายที่เสียแล้วมาย้ำอีกไหมครับพี่บ่าวครับ
อืม ไม่ครับผมก็เพื่อผมจะทำบุญ100 วันนั่นแหละครับก็เอาตามความฝันเดิมของผมนะครับที่ผมฝันนะครับผมคือย้ำให้ตัวเดิมนะครับเผื่อ
อ่า ครับ
FC ลืม FC ไม่ได้ชมคลิปที่แล้วก็ให้ชมคลิปนี้นะครับก็ให้ตามตัวเดิมนะครับ
ครับ ครับผมขออนุญาต ย้ำตัวเลขย้ำความฝันสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่หน่อยนะครับพี่บ่าวครับผม
ใช่ใช่ครับผม
ฝันแบบไหนครับพี่บ่าวครับ
ผมก็ฝันลูกนะครับว่าลูกมาแล้วก็มานั่งหัวเราะกันนั่งล้อมวงแล้วก็หัวเราะกันอย่างมีความสุขที่นี่ครับอุดร
ลูก ที่ไหนครับพี่บ่าว ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลย
ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม
โอ้ครับผม ก็คือว่าสนุกสนาน
ครับผม
หลังรู้ข่าวว่าพี่บ่าวจะทำบุญ100วันให้
ได้ใช่ครับผม
อืม แล้วพี่บ่าวตีเป็นตัวไหนครับผม
ผม ที่เลขชอบผมก็คือ เลขห้อง305นั้นเลขชอบแล้วก็016แล้วก็
016
เลขที่บ้านที่ร้านเนี่ยครับ 216
ครับ ครับผม
แล้วก็มีผมก็มีเลขป้ายทะเบียนรถเพราะว่า ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับป้ายขาวผมก็ซื้อทิ้งๆไว้ครับฝากไว้
โอ้ ครับ
FC นะครับนี่นะครับแนวทาง
แนวทางนะครับพี่บ่าว
ครับผม
วันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายนะพี่บ่าวเนาะพรุ่งนี้ก็จะวันโชควันลาภแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ทีนี้ผมจะมาขอตัวเน้นๆของพี่บ่าวเลย นะฮะ3ตัวกับ2ตัวว่าพี่บ่าวอะเน้นตัวไหนเยอะที่สุดครับผม
อ่า
3 ตัวก่อนครับผม
สาม สามตัวนะครับผมชอบอยู่
ครับ
สองตัวสองเลขนะครับผม
ครับผม
ผมชอบ305กับ584ครับผม
305กับ584นะครับผมตัวเน้นนะครับพี่บ่าวนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้ว2ตัวครับพี่บ่าว
สองตัวชอบ16กับ50ครับผม
16กับ 50ครับ
ครับผม
แนวทางพี่บ่าวนะครับ FC ครับวันนี้ทางช่องก็จะมา ย้ำตัวเลขให้กระชับลงอีกนะครับผม
ครับผม
จากหลายๆตัวตอนนี้เหลือ305กับ584แล้วก็50กับอะไรอีกตัวหนึ่งครับพี่บ่าวฮะ
กับ16
16นะครับผม
หนึ่งสองตัว16กับ50ครับผม
แต่ว่าตัวที่เหลือก็กันไว้ใช่ไหมครับพี่บ่าว
กันไว้ครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ FC ชอบ
แล้วแต่ชอบ ครับพี่บ่าวก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่บ่าวเนาะ
ผิด ใช่ผิดถูกก็ แล้วแต่ FC นะครับผมก็ว่าเหมือนที่พี่บ่าวบอกพี่บ่าวก็
เป็นแนวทาง
ถูกแล้วคนเราแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาครับผมใช่
ใช่ ครับผมแต่
มันเป็นเงินเทวดาเราก็ต้อง
ครับ
ถ้าได้มาเราก็ผมก็กะว่าจะไปทำบุญเก็บแล้วก็ทำบุญด้วยครับผม
แต่ เก็บ โอ้เอาได้ยินข่าวว่าจะไปทำบุญสร้างกำแพงวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้สาธุบุญด้วยนะครับผม
ถ้าถูกรอบนี้ก็จะไป ร่วมทำบุญนะครับผม
โอ้ครับ คือไขข้อสงสัย FC ถามมาเอ้าโหถูกหวยถูกเลขขนาดไหนทำไมได้ซื้อบ้านซื้อรถคือแจ้งข่าวนะครับคือว่า
ถูกสะสมครับผม
ถูกสะสมมาเรื่อยๆนะครับมาปังตัว519
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับไขข้อสงสัยมี FC ถามมา
ฟังจาก หลานน้อยของผมนะครับกำข้าวสารให้ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรกันก็กำให้หลานกำเล่นๆแล้วก็นับกันดู
กำข้าวสาร ครับ 519
ครับเราซื้อเลยประมาณนั้น
งวดนี้ได้ 280 ล้านน้อย
หลานก็กำให้อีกงวดนี้หลานน้อยกำให้280
ครับผม เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บ่าวนะครับผมสำหรับแนวทาง
ก็
งวดประจำวันที่16หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันโชควันลาภนะครับผมให้พี่บ่าวอวยพรให้
ครับผม ครับผม
FC ทางบ้านหน่อยครับว่า
ครับผมก็ขอให้ FC ทางบ้านครับที่ติดตามพี่บ่าวที่ ติดตามทุกช่องทุกแนวทางนะครับที่ FC ดูนะครับก็ขอ
ครับผม ครับ
FC มีโชคมีลาภนะครับในวันพรุ่งนี้ครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
ครับวันที่ 18มากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ครับ ครับผม
<laughs> พิกัดร้านอยู่ตรงไหนนะครับ อีกรอบหนึ่งครับผม
หนองออกมาจากตัวเมืองหนองหานประมาณ1 กิโลนะครับ ทางไปบ้าน เสียงามนะครับผม
บ้านเชียงงามนะครับ
ร้านก็จะอยู่ตรงกับป้ายบ้านเสียงามเลยครับผม
โอ้ครับผม
ครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะไปเที่ยวคำชะโนดไปวัดสิริพร
ครับ
ผ่านเส้นทางนี้แวะได้ครับผม FC
วันที่ 18 ช่วงเช้าตั้งแต่กี่โมงครับพี่บ่าวครับ
ครับผม เอาเลี้ยงตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปครับผม
9 โมงเป็นต้นไปนะครับ FC ครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่บ่าวครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม